จากนั้นก็สิโทรหาคนของใจอยู่บ้านคือเก่า โทรหาแม่นบ่ พี่หมิวนั่นเว้านำบ่ได้พอคาวดอกหญิง ห่วงเล่น ก็สิมีแต่บักน้อยๆ นี่ล่ะหญิง มันไปไสบ่เป็น ก็ต้องบังคับมันให้มันคุยกับพ่อกับแม่ค่ะ <laughs> หญิงเอาอีกแล้ว อาการเก่าของหลานชายพวกเธอเริ่มน้ำลายเหยน้ำลายหยดมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มลุกมาไห้กลางคืนสองมื้อแม่ย่าว่า เพราะว่าหยังว่าติ อาการนี้มันเซาไปแล้วเด้รอบหนึ่ง ตอนที่ว่าฟันนางพ่นขึ้นสองซี่ล่างนั่นแหม แต่ว่าตอนนี้ฉันคิดว่าสองซี่บนน่าสิขึ้นว่าน้ำลายนี่เหยบ่คัก แล้วก็ตื่นมาไห้ตอนกลางคืนนั่นล่ะ เอาจริงๆเด้อ แต่กี้น้องหมิวบ่เป็นได้แบบนี้ ดินแดนนี่มันเอามาซุอย่างเลยเนาะสู ลูกบ้านใดเคยเป็นบอกฉันแน่ แบบว่าฟันล่างมันขึ้น พอมันพ่นขึ้นเหงือกมาแล้ว แบบว่าฟันบนมันก็สิพร้อมสิขึ้นตามแบบนี้แม่นบ่ และนี่เพิ่นจำเสียงแม่ได้แม่นบ่ แม่ฮ้องใส่เฮ็ดเสียงสอง หญิงเอ้ย ยิ้มปุยๆ อยู่ อดเอาเด้อลูก อีก 2-3 มื้อแม่ก็กลับหาแล้ว บ่ถึงสามดอกว่า สองมื้อแม่ก็กลับเมือหาแล้ว แล้วตั้งแต่ฉันคลอดดินแดนมาจนเท่าซุมื้อนี้แม่นบ่ แล้วมันก็มีคอมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นจนได้ ฉันพยายามว่าสิบ่ให้มันมี เพราะว่าหยังติ ฉันห่วงที่สุดก็คือความรู้สึกลูกสาวคนโต แล้วมาเม้นไว้ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ทำไมถ่ายแต่รูปตัวตุ่นลง ทำไมถ่ายแต่รูปดินแดนลง ไม่ค่อยเห็นถ่ายรูปคนโตเลย ทำไมเหมือนรักลูกไม่เท่ากัน อ้าว แล้วบาดที่นี่ เดี๋ยวคั่นก่อน สวัสดีครับ อันนี้ทองเองครับ ผู้ใดจำทองได้แน่ครับ แต่ว่าทองน่ะจำฉันบ่ได้แล้วค่ะ ขนาดให้ใกล้ยกแขนขึ้นแม่นบ่ มันยังบ่ยกขาใส่เลย แต่ว่าแม่ฉันยามยกมือใส่จั่งซี้ มันยกขาขึ้นใส่ได้หญิง <laughs> นั่นล่ะหญิง เพิ่นก็มาเม้นว่าฉันคือบ่ค่อยถ่ายติดน้องหมิวแน่ คือถ่ายติดแต่ดินแดนแท้ เหมือนรักลูกบ่เท่ากันเลย เอาจริงๆ เด้อ มันบ่น่าสิมีคอมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นมาเลยนะ มันบ่มีพ่อแม่ผู้ใดดอกค่ะที่ฮักลูกบ่ส่ำกัน ตั้งแต่ฉันคลอดลูกมา ฉันตั้งปณิธานขึ้นเลยว่า ฉันสิห่วงแต่ความรู้สึกพี่หมิวขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าในการถ่ายทอดหรือในการถ่ายคลิป หรือว่าถ่ายทอดต่างๆ ออกในคลิปวิดีโอน่ะหญิง เอาจริงๆ น้องหมิวนางเป็นสาวแล้วแหม อันใดที่นางบ่ให้ถ่ายนางก็บ่ให้ถ่ายเลยเด้ คือลูกคนโตเฮาเขาฮู้จักความแล้ว เขาก็แสดงเจตนารมณ์ของเขาชัดเจน อันใดที่เขาให้ถ่ายได้เขาก็ถ่าย อันใดที่เขาบ่ให้ถ่ายได้เขาก็สั่งบ่ให้ถ่าย แล้วเขาก็เล่นโซเชียลเป็นแล้วพร้อม แล้วถ้าเกิดเขาอันใดที่เขาสั่งบ่ให้ถ่ายแล้วฉันเอาไปลงล่ะ เขาก็สิมาตำหนิติติง เขาก็สิมาว่าแม่จั่งซี้แหม แล้วลูกสาวฉันก็คือบ่มีความคิดนั่นเลยที่สิมาบอกว่าแม่ทำไมถ่ายแต่น้องลงไม่ถ่ายหนูบ้างเลย บ่มีเลยค่ะ แต่ว่าก็สิมีนิดหน่อยแบบว่ายามไลฟ์สงไลฟ์สดจั่งซี้ ยามพี่ๆ ลูกเพจ พี่ๆ FC ถามหาแม่นบ่ โตตุ้นไปไส โตตุ้นไปไส แล้วนางก็สิแบบว่าเว้าตามภาษาเด็กน้อยแหม ก็นี่เด้ หนูอยู่นี่คือบ่ถามหาหนูแน่ แต่ว่านางก็เว้าไปตามภาษานาง แล้วนางก็บ่ได้คิดอีหยังแหม เอาจริงๆ เด้อ ความรักลูกบ่ท่อกันน่ะ บ่มีครอบครัวใดเขาเป็นแบบนั้นดอกค่ะ ฉันสิเว้าสิบอกอยู่ตลอดค่ะ ในการเลี้ยงลูกของครอบครัวฉันของฉันนะ ครอบครัวใดฉันบ่รู้ค่ะ แต่ว่าครอบครัวฉัน ฉันนึกถึงจิตใจน้องหมิวเป็นหลัก พี่คนโตไม่จำเป็นต้องเสียสละนั่นนู่นนี่ค่ะ เขาอยากเฮ็ดเดี๋ยวเขาเฮ็ดเอง เขาอยากฮักน้องเดี๋ยวเขาฮักเอง เขาอยากเลี้ยงน้องเดี๋ยวเขาเลี้ยงเอง ฉะนั้นก็คือจั่งฉันบอก เบิ่งคลิปพวกฉันให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อ อย่ามาคิดแทน อย่ามาแต่งนั่นนู่นนี่ อย่ามาบอกอันนั้นอันนี้ แต่ว่าเม้นมาบอกก็บอกได้ละว่า เดี๋ยวสิหาว่าเป็นช่องแบบว่ามีคนฮู้จักมากมาย คันบ่อยากเม้นบ่อยากหยังก็ปิดไปว่าบ่ส่วนตัว บ่ต้องเปิดสาธารณะ เม้นได้ค่ะ แต่ว่าฉันมาอธิบายแบบนี้ก็ต้องรับให้ได้เด้ เม้นได้บอกได้อยู่ละว่า แต่พวกฉันบ่เฮ็ดนำ <laughs> การใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นค่ะ ฉะนั้นเรื่องคอมเมนต์ว่ารักลูกบ่ท่อกัน ฉันสิบ่ปล่อยผ่านเด็ดขาด แต่ว่าเรื่องคอมเมนต์ลบๆ ฉันก็บ่ปล่อยผ่านจากคอมเมนต์ดอกว่า เพราะว่าฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ฉันเป็นคนมักเว้ามักสวนมักเว้าโปกๆ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อ ฉันก็สิมาอธิบายเรื่องนี้ เวลาฉันไลฟ์สดนะหญิง ฉันก็เว้าโปกแบบนี้หลายคนก็หาว่าฉันเว้าคือจั่งฉันสูน ฉันคือเว้าคือจั่งทรงฮ้ายทรงด่าแท้จั่งซี้แหม หญิง นั่นมันคือสไตล์การเว้าของฉัน อันนี้ล่ะค่ะเป็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันเว้าแบบนี้มาแต่เกิด อันนี้เป็นการเว้าปกติของฉันเลย ยามฉันเว้าฉันขายของหรือว่าฉันเว้าอธิบายอิหยังแบบเนี้ย ฉันบ่ได้โกรธบ่ได้สูนบ่ได้นั่นบ่ได้นี่บ่ได้หยังให้ไผเด้ แต่ว่าฉันเว้าแบบนี้ของฉันอยู่แล้ว น้ำเสียงของฉันมันเป็นแบบนี้ นั่น ข้าแต่เว้าไปมาแล้วมาแต้ม เว้าไปติปิติปี เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้เฮามาหยังวะติ เฮาก็สิมาร้านอาหารปิ้งย่างค่ะ ร้านเนื้อย่างอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารแบบนี้นะ น้องอัดกับพี่ดินเคยพาพวกฉันไปกินตั้งแต่พุ้นนะคะ ไปรับรางวัลผลิตภัณฑ์แบรนด์เอแต่กี้พุ้นละ แต่อยู่กรุงเทพฯ พุ้นละ แล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็บอกว่าติดใจแม่นบ่ นางก็บอกว่าร้านนี้มันแซ่บ นางก็เคยเกริ่นเคยจ่มให้น้องอัด ฮู้บ่หญิง น้องอัดไปค้นหาจนพ้อค่ะว่าในพัทยามีร้านอาหารแบบนี้ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ พี่ดุจ น้องได้ร้านที่พี่แมนแบบว่าชอบกินแล้ว ว่าซั่นว่าที่เราเคยไปกินที่กรุงเทพฯ นั่นละ มันเลยเป็นเหตุว่ามื้อนี้เฮาเลยมากินข้าวแลงอยู่นี่ล่ะค่ะ อยากสิบอกว่าเนื้อแต่ละจานนะหญิง พรีเมียมทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเบิ่งเนื้อมีแต่ลายๆ งามๆ เลย แล้วเอาลงย่างแม่นบ่ เฮาก็สิบ่ย่างโดนเด้ มันบ่ได้เอิ้นการย่างดอกค่ะ มันเอิ้นการเอาดาดไฟ เอาลงย่างแป๊บเดียวแบบว่าค่อยให้มันเปลี่ยนสีจั่งซี้ก็เอาขึ้นมากินนะหญิง อุ้ยละลายในปากบักคักเลยเด้ แล้วเอาอีกแล้วค่ะ ฉันน่ะถืกบูบี้จากคนในวงการอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหยังติ เทิงอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ เทิงน้องอัดเนาะ พากันหัวเราะฉันแล้วก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ อันฟักทองน่ะแม่ย่าก็ปลูกไว้เยอะอยู่นะอยู่บ้านน่ะ อันมากินแค่นี้เหรอ มากินแค่ฟักทองย่างกับแครอทย่างเนี่ยเหรอ ว่าซั่นว่า <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็จ่ม น้องอัดก็จ่ม แล้วตอนแรกแม่นบ่ ตอนที่สิยื่นเมนูให้ฉันสั่งอีกแม่นบ่ ฉันก็ซี้เอาแต่พวกแบบว่าราคาถูกๆ พวกผักย่างตางหญ้าเด้หญิง น้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ๊ย งั้นไม่ต้องสั่ง มานี่อัดสั่งให้เอง ว่าซั่นว่า ถ้าจะกินผักน่ะไปกินอยู่ที่บ้าน พี่ดุจไว้ไปกินอยู่ที่บ้าน อัดพามากินเนื้อพรีเมียม อัดพามากินเนื้อดีๆ ว่าซั่นว่า ยามน้องเว้ากับฉันเรื่องพามากินแนวจั่งซี้ คือจั่งน้องคันแข้วคันแข้วฉันเด้หญิง <laughs> ฉันก็เลยว่า เอ้า กินเนื้อเยอะๆ มันหนักไปไง ก็สั่งพวกผักพวกอะไรมากินให้มันช่วยย่อยไงน้อง ก็เลยว่าจั่งซี้ น้องว่า อุ้ย ว่าซั่นว่า นี่ล่ะ การพ้อกัลยาณมิตรบ่แม่นเรื่องง่าย แต่ว่ามันก็บ่แม่นเรื่องยาก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเด้อหญิง มันก็ขึ้นอยู่ที่เฮาพร้อม ถ้าเฮาจริงใจกับไผ บ่ต้องห่วงค่ะ ทุกคนก็จริงใจตอบเฮา และนี่หญิง หลานชายลีโอฉันเห็นลุงกับพ่อชนกันแม่นบ่ เพิ่นอยากชนนำค่ะ เอ็นดูบักคัก